สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้าขึ้นไลฟ์สดได้ฝนฟ้าเปียงปังเปียงปังก็เลยทำคลิปนะคะทำคลิปมาฝากดูคลิปด้วยนะคะ ค่ะจะมาพูดถึงเรื่องแต่แต้นะคะ อยากจะสอบถามแต่แต้เหมือนกันนะคะว่าเฮ้ย ทำไมไปบอกว่าลุงเอาเงินบริจาคจาก FC ไปถลุง ถามหน่อยนะแต่แต้ อย่าทำเหมือนคนอื่นสิ อย่าทำเหมือนพวกรูหลวมสิ เข้าใจหรือเปล่า ลุงเอาเงิน FC ไปถลุงตรงไหน ลุงหลอกเงิน FC ไปตอนไหน ลองหันไปดู หันไปกลับไปดูนะแต่แต้ ตั้งแต่วันที่ 11 ตอนนี้มันครบ 2 ปีแล้วถูกไหม ตั้งแต่วันที่ 11 ลงมา พวกมึงมอบคดีความให้ลุง ทุกเรื่องทุกราว หลังจากวันที่ 11 มาแล้วเนี่ย ลุงเป็นยังไงบ้าง ลุงมีหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิต มีความสงสารจาก FC FC สงสารลุงมาก ก็ถึงได้บริจาคสิ่งของให้ เพราะว่าบ้านลุงไม่มีฝา ก็เลยช่วยสร้าง ก็มี FC 2 คนผัวเมีย ที่เขาสงสารลุง ก็เลยยื่นมอบให้ลุง เพื่อที่จะสร้างบ้านให้ ถูกไหม แต่ทำไมมึงเอามาพูดวิพากษ์วิจารณ์หาว่าบ้านหลังนี้ ไม่ได้เกิดจากเงินของ FC แล้วถ้าไม่ใช่เกิดจากเงินของ FC เนี่ย กูถามมึงหน่อยว่าเงินที่ลุงสร้างบ้านเป็นเงินของใคร ตอบด้วยนะเว้ย นะ อย่าได้แต่เห่าแต่หอน อย่าได้แต่พูดพล่อยๆ เข้าใจคำว่าพูดพล่อยๆไหมนะ พวกมึงไม่ใช่เหรอที่ทำให้ชีวิตเขาเป็นแบบนี้ แล้วก็ยังมาบอกว่าหากินกับหลานของตัวเอง ถามหน่อยสิ เขาหากินกับหลานของตัวเองตรงไหน ในเมื่อพวกมึงมอบคดีความให้เขาแท้ๆ แต่มึงก็มาบอกว่าเขาหากินกับหลานของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นไปตามขั้นตอนที่มึงเป็นคนวางแผนกันไว้ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลุงเลยสักอย่าง ใช้เขาสากกะเบือยันเรือรบ ไปนู่นไปส่งพระไปรับพระ ใช้ไปชันสูตรศพ พาศพเข้ากรุงเทพ ขึ้นเขาไปดูศพ หาหลานตัวเอง นี่เหรอ นี่เหรอที่พวกมึงอ่ะมอบในสิ่งดีๆให้กับผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกมึงระกำย่ำยีมาตลอด ฮะ กึงก็ไม่พ้นไง อิจฉาริษยา อิจฉาตาร้อน พอเขาได้เงินจาก FC เขาสงสาร เขาก็สร้างบ้านให้ ทำบ้านให้ จนเสร็จแล้ว ก็ยังไม่วายปราณที่อิจฉาริษยา ตั้งกันเป็นแก๊ง ตั้งกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เพื่อจะเอาลุงให้ลงให้ได้ ผลสุดท้ายก็เป็นยังไงล่ะลุงก็ไม่ได้ลง ลุงก็ไม่ได้ ถูกพวกมึงเหยียบย่ำถึงจะถูกเหยียบก็มีคนดีๆเข้ามาช่วย หลายๆครั้งที่พวกมึงทำอะไรไม่สำเร็จ แล้วถามอีกเรื่องนึง เรื่องจ่ายค่างวดรถ รถเขาจะจ่ายค่างวดรถหรือเขายังไม่จ่ายหรือเขาไม่ไปโปะ มันไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับแต่ เขาเรียกว่าประหยัดเข้าใจไหมขอตอบเป็นทีละประเด็นนะ เขาเรียกว่าประหยัด คนเราเนี่ย ถ้ามีเงิน เราสามารถผ่อนได้เราก็ผ่อน เราไม่ใช่คนรวยเป็นมหาเศรษฐีลุงไม่ใช่เป็นคนรวยเป็นเงินล้านเป็นมหาเศรษฐีที่ไหน ฮะ เขาก็ต้องผ่อนเป็นปกติหรือเปล่าเขาเหลืออีกไม่กี่เดือน เข้าใจไหม เขาก็คือผ่อนไปตามรายเดือน ก็แค่นั้นเองมึงจะไปเดือดร้อนอะไรแทนลุง ค่างวดรถเนี่ยจะไปเดือดร้อนอะไรเจ้าคะ ถามหน่อย อ๋อมึงบอกว่าการที่ลุงไม่ไปโปะรถ ก็คือจะไปออดอ้อน FC โอ้ย FC ขาช่วยโอนเงินหน่อยสิคะเดี๋ยวจะไปโปะงวดรถ นี่คือความคิดของมึงไง ความคิดดีๆที่เอามาใส่สมองตัวเองแล้วก็เอาไปมอบความชั่วให้กับลุง ให้คนเนี่ยมองลุงในแง่ลบนี่คือสันดานของมึงแต่ นะคือมึงไม่เคยหยุดเลยอ่ะไม่ลดลาวาศอก นะแล้วเรื่องรถไถบอกว่าจะซื้อทำไมรถไถ มึงอ่ะติดแบ็คลิสต์ทำไมมึงไปซื้อรถไถ เขามีชื่อเขามีญาติพี่น้องเขาก็สามารถเอาชื่อญาติพี่น้องเขาก็ได้ เขาจะซื้อให้ลุงสาให้ใครมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแต่ ว่าเขาเอาเงินไปถลุงอย่างนั้นถลุงอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นเงินของมึงละแต่ กูถามหน่อยสิ ถ้าเป็นเงินของมึงล่ะ มึงจะเอาไปทำอะไรบ้าง มึงเอาไปบริจาคใช่ไหม หรือว่าเอาไปให้เด็กกำพร้าหรือเอาไปให้คนที่เดือดร้อน ไม่มีที่อยู่อาศัยไปสร้างบ้านให้เขาหรืออย่างนั้นหรือ ถามหน่อยสิแต่คนอย่างมึงคงไม่เป็นแบบนั้นละมั้งดูแล้วคงไม่ใช่ไม่งั้นมึงไม่ออกมาด่าต่อว่าลุงมาใส่ร้ายป้ายสีลุงมามอบคดีความให้เขาหรอก อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องที่ลุงตัดผม ตัด skinhead วันนี้ลุงใส่เสื้อลาย ลุงโกนผม แล้วมันไปหนักส่วนไหนของมึงอีกเรื่องหนึ่ง มึงบอกว่าโอ้โหเนี่ยตัดผมนะมันเหมือนมันรู้เลยว่าตัดผมเนี่ยโอ้โหเนี่ยเหลืออย่างเดียวเอาโซ่มาล่าม นะมึงบอกว่าเสื้อเหมือนคนที่ติดคุกอยู่ในคุกทำไมมึงไม่มีปัญญาไปหาเสื้อตัวอื่นมาใส่ แล้วแถมมาโกนหัวอีกต่างหากมึงเตรียมพร้อมเลยเหรอมึงเหลืออย่างเดียวแค่นั้นคือเข้าไปอยู่ในคุกแล้วก็เอากุญแจมือใส่มือโอ้โห แต่ทำไมมึงเป็นคนแบบนี้ กูสงสัยมึงเหลือเกินว่าทำไมสมองของมึงเนี่ยคิดแต่แบบเรื่องเลวๆร้ายๆให้กับลุงตลอดเวลาเลยอ่ะ อิจฉาริษยาเขาขนาดนั้นเลยเหรอ สอบถามนิดนึงนะจ๊ะแต่นะ มันเกินไปหรือเปล่านะ เขาจะทำอะไร มันเรื่องของเขาไหมวะ นะ มันเรื่องของเขาไหม ในสิ่งที่เขาจะตัดผม ในสิ่งที่เขาจะใส่เสื้อผ้านะ แล้วมึงก็บอกว่าเสื้อผ้าเหมือนคนที่นอนในคุกนะ เหลือแต่กุญแจมืออย่างเดียวที่ไม่ได้เอาไปใส่ให้มึง แล้วเหลืออย่างเดียวก็คือว่าเอามึงไปนอนในคุก โอ้โห แต่นะ เดี๋ยวเรามาสู้กันต่อ นะ ยังมีอีกหลายเรื่องนะที่กูจะเล่นงานมึงนะแต่เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ อย่าอิจฉาริษยา เขาเรียกว่าอิจฉาตาร้อน อิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้นะคะเพื่อนๆ ดูมันนะคะ คนโง่โง่เง่าเง่าอย่างมันนะคะ ไม่มีอะไรหรอก อิจฉาว่า FC เนี่ยจะเป็นคนผ่อนรถให้กับลุงพลนะคะ เรื่องแค่นี้มันก็เอามาเป็นประเด็นหมดทุกเรื่องนะคะ แม้กระทั่งเรื่องใส่เสื้อผ้า มันบอกว่าจะเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว เหลือแค่อยู่ในคุกนะคะ เสื้อผ้าผมพร้อมแล้ว โอ้โห ไอ้หน้าตาหมอยต่อยนะ ชีวิตมึงมันมีแค่นี้จริงๆเหรอแต่นะ เดี๋ยวเจอกันรอบ มิดไนท์ละกันนะ เข้าใจไหม อิจฉานะ อย่าอิจฉาให้มากนัก อย่าน้ำลายไหลนะเว้ย ยังมีอีกหลายเรื่องเดี๋ยวกูจะคุยกับมึงนะคะ แต่นะ ทำตัวดีๆ อย่าทำตัวขี้อิจฉาริษยา โอเคไหมนะคะ บ๊ายบายค่ะ FC ที่รัก